สวัสดีค่ะเด็กๆ <coughs> ค่ะ วันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 7 นะคะ ในสัปดาห์นี้ เราก็จะเรียนในหน่วยครอบครัวแสนสุข My Family คุณครูแอนสอนไปในสัปดาห์ที่แล้วเรื่องปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เรามาสู่เรื่องใหม่และเป็นเรื่องครอบครัวแสนสุข เด็กๆเห็นภาพไหมคะ เห็นภาพครอบครัวไหมคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันว่าในครอบครัวที่เราจะเรียนในวันนี้เราจะเรียนในสาระนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ สาระการเรียนรู้วันที่1นะคะ ในหน่วยครอบครัวแสนสุข สายใยในครอบครัว เรื่องที่2สายสัมพันธ์ในครอบครัว เรื่องที่3หน้าที่สมาชิกในครอบครัว เรื่องที่4กิจกรรมแสนสนุกในครอบครัว และเรื่องที่5ดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัวค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนนะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆมาร้องเพลงนี้กัน เด็กๆร้องได้แล้วบางคนยังร้องไม่ได้ก็ฟังและก็ร้องพร้อมๆกับครูแอนเลยนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปค่ะ เตรียมตัวนะคะ Happy Channel Kids Song เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรนะ Mother Finger ใช่ไหมคะ Finger, Daddy Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy Finger, Mommy Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Daddy Finger, Brother Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister Finger, Sister Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby Finger, Baby Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? ครอบครัวน่ารักไหมคะ มีพ่อแม่ มีพี่สาวน้องสาว มีพี่ชาย และมีน้องคนเล็กใช่ไหมคะ Oh, Finger, Daddy Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy Finger, Mommy Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother Finger, Brother Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister Finger, Sister Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? อย่าลืมติดตามนะคะที่ช่อง Happy Channel Kids นะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราไปดูกัน สายใยในครอบครัว ก่อนที่จะไปดูสายใยในครอบครัวเด็กๆก็เห็นภาพmind map หรือภาพแสดงผังของครอบครัวนะคะ ว่าในครอบครัวจะประกอบไปด้วยใครบ้าง แต่ก่อนที่จะไปดูเด็กๆมาพูดตามคุณครูแอนก่อนนะคะ เป็นคำคล้องจองนะคะ พูดตามนะคะ พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ครอบครัวเราใหญ่ ใจแสนสุขสันต์ ลุงป้าน้าอา เรามาช่วยกัน ทำหน้าที่นั้น ทุกวันทำดี ค่ะ อีกครั้งหนึ่งไหมคะ ได้ค่ะเดี๋ยวเด็กๆบางคนยังไม่ได้พูดตามเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ครอบครัวเราใหญ่ ใจแสนสุขสันต์ ลุงป้าน้าอา เรามาช่วยกัน ทำหน้าที่นั้นทุกวันทำดี เห็นไหมคะ มาช่วยกันทำดีทั้งครอบครัวเลย เด็กๆดูนะคะ สายใยในครอบครัว สายใยในครอบครัวก็คือ ในครอบครัวเราประกอบไปด้วยใครบ้างที่สัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆดูค่ะ ดูภาพตรงนี้นะคะ นี่คือคุณปู่ คุณปู่คือใคร คุณปู่ก็คือคุณพ่อของพ่อเรา เรามีคุณพ่อใช่ไหมคะ คุณพ่อเราก็ต้องมีคุณพ่อ แต่เด็กๆจะเรียกคุณพ่อของคุณพ่อว่า คุณปู่นั่นเองนะคะ ต่อไปคุณย่า คุณย่าก็คือคุณแม่ของคุณพ่อเรานะคะ คุณแม่ของคุณพ่อเรา เราจะไม่เรียกว่าคุณแม่เหมือนพ่อนะ เราจะเรียกว่าคุณย่าใช่ไหมคะ ต่อไป คุณตา ตออาตา คุณตา คุณตาเป็นใคร คุณตาก็เป็นพ่อของคุณแม่เราใช่ไหมคะ คุณแม่เราก็มีคุณพ่อ คุณพ่อของคุณแม่เราก็เรียกว่าคุณตานะคะ ยาย ยออายอยาย คุณยาย คุณยายก็คือคุณแม่ของคุณแม่เรา คุณแม่ของแม่เรา แม่เราก็มีคุณแม่ชื่อว่า สมมติว่าชื่อแม่แอนคุณยายแอนใช่ไหมคะ ส่วนตัวเราก็คือลูกของคุณยาย แล้วคุณแม่ของเราก็มีเราซึ่งเป็นลูกใช่ไหมคะ ในครอบครัวสายใยต่อไปก็ชั้นต่อไปก็จะเป็นคุณลุง คุณป้า คุณอา นะคะ ลุงก็คือพี่ชายของ พ่อ ป้าก็คือพี่สาวของคุณแม่ ส่วนอา อ อา อา อาคือใคร อาก็คือ น้องของคุณพ่อเรานะคะ แล้วมีนออานาไม่โทน้า แล้วน้าคือใคร น้าก็คือ น้องของคุณแม่นะคะ น้องของคุณแม่เราเรียกว่าคุณน้า น้องของคุณพ่อเราเรียกว่าคุณอาค่ะส่วนนี้คือคุณพ่อของเรา ส่วนนี้คือคุณแม่ของเรา นี่เป็นสายสัมพันธ์เขาเรียกว่าสายสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ฝั่งทางนี้นี่คุณพ่อฝั่งเป็นฝั่งทางญาติทางคุณแม่ ส่วนฝั่งทางนี้เรียกว่าฝั่งญาติทางคุณพ่อเป็นสายสัมพันธ์ คุณพ่อคุณแม่เราแต่งงานมีลูกก็คือตัวเรา นี่คือลูกๆ ลูกผู้หญิง ลูกผู้ชายอาจจะมีน้องเพิ่มมาอีกหนึ่งคน นี่คือสายสัมพันธ์ในครอบครัว ทีนี้ครูแอนถามนะคะ ใครตอบได้ตอบเลยนะคะ น้องของพ่อเราเรียกว่าอะไร น้องของพ่อเราเรียกว่าอย่างไรเนาะเอาอย่างไรดีกว่าเรียกว่าอา ขอไข่เรียกว่าน้า ตอบค่ะ ค่ะ ใครตอบว่าอาปรบมือให้ตัวเองค่ะ แต่ถ้าใครตอบว่าน้ายังไม่ถูกนะคะ เพราะน้าคือ น้องของแม่ไม่ใช่น้องของคุณพ่อนะคะ ต่อไปครูแอนถามอีกหนึ่งข้อ คุณตาตออาตาเนี่ย คือคุณพ่อของใคร ระหว่างคุณพ่อของคุณแม่ กับคุณพ่อของคุณพ่อ1 2 3ตอบค่ะคนที่ตอบว่าเป็นคุณพ่อของพ่อไม่ถูกนะคะแอดคุณตาคือนี่เห็นไหมคะ เป็นสายสัมพันธ์มาเลย คุณตาคือคุณพ่อของคุณแม่เรานั่นเองนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้คุณครูแอนมีคำศัพท์มาให้เด็กๆได้ฝึกออกเสียงและพูดตามครูแอนนะคะ เด็กๆพูดตามนะคะ F A T H E R father father พ่อหรือคุณพ่อนะคะ นี่นะคะเห็นคุณพ่อไหมคะ father พ่อนะคะ อีกคำหนึ่ง M A T H E R mother mother คุณแม่นะคะ เห็นไหมคุณแม่กำลังอุ้มน้องอยู่เห็นไหมคะ อีกคำหนึ่ง sister S I S T E R sister sister พี่สาวน้องสาว พี่สาวน้องสาว เห็นไหมคะ น้องสาวกำลังป้อนไอศครีมพี่สาว เนาะ มีใครมีพี่สาวไหม ครูแอนไม่มีพี่สาว ครูแอนมีน้องสาว ต่อไปค่ะ brother brother B R O T H E R brother brother พี่ชายน้องชายนะคะ พี่ชายน้องชาย คนนี้ brother one brother one brother นะคะ พี่ชายน้องชาย ต่อไป grandfather grandfather ก็คือคุณปู่หรือคุณตา ต่อไป grandmother grandmother ก็คือคุณย่าหรือคุณยายนะคะ ต่อไปก่อนจะจบคุณครูก็มีเพลงมาฝากเด็กๆ ให้เด็กได้ฝึกร้องนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้ก็ให้ฝึกร้องไว้ก่อนนะคะ ก่อนจะไปฝึกร้องเดี๋ยวมาอ่านเนื้อร้องให้มันถูกก่อนดีไหมคะ เดี๋ยว เอาเนื้อร้องก่อนเนาะเพลงบ้านของฉัน บ้านของฉัน อยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ลุงป้า ปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอา พี่น้องมากมาย ทุกคนสุขสบาย เราเป็นพี่น้องกัน ทีนี้ ไปเลยค่ะ ไปร้องเพลงกัน พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปกันเลย เพลงนี้ชื่อว่าเพลงบ้านของฉันนะคะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ปู่ย่าลุงย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ปู่ย่า ปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน วันนี้นะคะคุณครูก็ ฝากเพลงให้เด็กได้ไปฝึกร้องนะคะ เพลงนี้แล้วก็ออกเสียงคำศัพท์ตามครูแอนที่ครูแอนพาออกเสียงนะคะ แล้วเราจะมาพบกันในวันพรุ่งนี้ในเรื่องสายสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ